สวัสดีครับ ผมสกายอิวกันอีกแล้ว ก็ไม่มีอะไร วันนี้เราจะมาดูวันนี้นะครับผมของมาส่งนะครับ เป็นของที่ผมอยากได้มานานมาก มันคือ NieR:Automata ฉบับย่อ ซึ่งก็คือเล่มที่สองของ NieR:Automata ฉบับนิยาย ซึ่งแน่นอนว่าเล่มแรกแม่งหมดไอ้เหี้ย คือเล่มแรกแม่งขายดีจัดเลยอะนะครับ อันนี้ผมซื้อตอน Lazada ลดราคานะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าโคตรแจ่ม ที่จริงใน Lazada แม่งขายโคตรแพงเลยนะครับผม ใน Lazada เนี่ยขายแพงมาก จริงๆนะครับผม เอาละครับผม ก่อนเราจะมาทำการแกะมันดีกว่า เอาละครับ แกะซีลออกมาแล้วนะครับผมก็มีอะไรบ้างนะครับผม แจ้งเตือน อ่านเกมโนเวลระดับย่ออาจส่งผลให้เกิดภาวะขาดนอนหลับ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งอะไรวะ ขาดการนอนหลับ what the fuck นะครับผมก็จะมีสารบัญนะฮะ ก็ ก็จะมีเนื้อหาเสริมเพิ่มเติมอะไรต่างๆนะครับผม ก็ถ้าใครนะ ก็ถ้าอยากจะดูก็อยากไปหาอ่านกันได้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะฮะที่ผมรออ่านนะครับผมก็นะ แต่เสียดายเล่มแรกครับผม คือเล่มแรกแม่งหมดโคตรเร็วเลยนะครับผม บางคนกดตั้งแต่เที่ยงคืน เย็ดเข้มึงกดเที่ยงคืนเลยเหรอ เอาละครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับผมก็มารีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าเป็นของอย่างหนึ่งที่ผมอยากได้มานานมากนะครับ และเป็นเอ่ออีกคอลเลกชัน NieR อันแรกของผมนะ นี่คือคอลเลกชัน NieR ของอันแรกของกู เอาละครับผมก็ดีใจละนะครับ แฟน NieR ปลื้มแล้วนะครับผมแค่เล่มแค่ฉบับย่อกูก็ดีใจแล้วนะครับผมก็เหลือแค่ฉบับแรกฉบับยาวนะครับผมก็ต้องรอต่อไปนะครับผมถ้ามาลดราคาก็จะจัดอีกนะครับผมเอาละครับส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ